สวัสดีค่ะ มาพบกับแมลงปอมิตซูอีกแล้วนะคะ วันนี้ปอไม่ได้อยู่กับเจ้าปาเจโร่นะ วันนี้ปออยู่กับเจ้าไทรทันค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะ เป็น All New Triton ตัวใหม่ล่าสุด ซึ่งคันจริงๆนะหล่อดุมากๆเลยปออยากให้ทุกคนมาเห็นกับตาตัวเองมากเลยค่ะ แล้วคันนี้นะคะก็ยังเป็นชุดแต่ง HAMER คันแรกของประเทศไทยเลยด้วยนะคะ อยากรู้ว่าแต่งหล่อดุขนาดไหนก็ตามมาดูเลยค่ะ เริ่มจากข้างหน้านะคะ ตัวนี้นะคะจะใส่ในส่วนของโลโก้มิตซูบิชินะคะ ที่เป็นสีเงินตัดกับกระจังนะคะ honeycomb แบบนี้นะคะ สีดำเนี่ยหล่อดุแล้วก็ดูแบบหรูแบบมีสไตล์มากๆเลยนะคะ ส่วนข้างๆเนี่ยเดี๋ยวปอพาไปดูกันต่อดีกว่าค่ะ เพราะว่าแต่งชุดแต่งมาค่อนข้างเยอะเลย ตามมานะ แล้วก็มาในส่วนของด้านข้างนะคะ ด้านข้างนี่หล่อดุสไตล์ออฟโรดมากๆเลย เพราะว่านี่ค่ะนี่เราใส่ซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อตัวนี้จะเป็นชุดแต่งของทาง Mitsubishi Motor นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของกันสาดข้างนะคะ เบ้ากันรอยที่เป็น Kevlar แบบนี้นะ ไว้กันรอยทุกคน แล้วก็นี่สติกเกอร์เสา B นะคะ เสากลางตรงนี้นะ่ะแต่งแบบสไตล์ออฟโรดมากๆเลยค่ะ แล้วส่วนด้านบนนะคะก็จะเป็นราวหลังคา ตัวนี้ราวหลังคานะคะ จะเป็นชุดแต่งของ HAMER ด้วยนะคะ เพราะว่าเดิมๆเนี่ยเราจะไม่มีราวหลังคาให้ แล้วก็ด้านล่างค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของบันไดข้าง HAMER นะคะ ซึ่งตัวนี้มันจะเป็น HAMER Shadow นะคะ มันจะมีความเป็นแบบว่าสไตล์ออฟโรดนะคะ สายลุยมากๆเลย แล้วก็นี่ชุดตกแต่งนะคะ ข้างประตูตรงนี้เป็นชุดแต่งของทาง Mitsubishi Motor นะคะ ส่วนเรื่องลงมาตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของข้อฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Mitsubishi Motor นะ แล้วก็อันนี้เขาแต่งมาแบบสไตล์แบบว่าดุๆมากเลยนะคะ ส่วนข้างบนที่ทุกคนเห็นตรงนี้เขาเรียกว่าจะเป็น roll bar นะคะของ HAMER นะ แล้วชุดนี้นะมีความพิเศษก็คือมีไฟด้วยนะคะ ทุกคนก็คือเวลาสตาร์ทเนี่ยจะมีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ติดตลอดเวลาเลย แล้วด้านหลังนะคะ ก็จะมีไฟเบรกแล้วก็ไฟ แอล อี ดี ด้วยถ้าไงตามปอมาดูนะคะ แล้วส่วนด้านหลังนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของอ่า roll bar ที่ปอบอกนะ มันจะเป็นของ HAMER ตัวเนี้ยทุกคนลองสังเกตตรงนั้นมันจะมีไฟเบรกแล้วก็เป็นไฟ แอล อี ดี ด้วยนะคะ ซึ่งให้ความดูสปอร์ตแล้วก็ดูหล่อมากๆเลยนะ ส่วนกันชนท้ายของเรานะคะ อันนี้จะเป็นแบบเดิมนะ อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่าปอว่าในอนาคตนะคะ มีชุดแต่งของ HAMER มาแน่นอนค่ะ ถ้ายังไงรอชมกันได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวปอไปแจ้งโปรโมชั่นแล้วก็ราคาที่ด้านหน้ากันต่อเลยนะคะ ตามมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับชุดแต่งหล่อๆดุๆของ HAMER นะคะ แล้วก็ชุดแต่งของทาง Mitsubishi Motor นะคะ ซึ่งคันนี้แต่งออกมาหล่อมากเลยปออยากให้ทุกคนมาดูจริงๆนะ ถ้าถ้าใครว่างนะคะ สนใจเข้ามาดูรถที่โชว์รูมมิตซูรุ่งเจริญเทพารักษ์นะคะ ได้เลยนะคะ หรือว่าจะทักหาปอที่เบอร์หรือ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวปอจะล็อกคิวรถไทรทัน test drive คันนี้ไว้ให้นะคะ ส่วนราคาของเจ้าคันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ สี่ ประตูนะคะ รุ่นอันต้านะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่ มื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ แล้วก็มากับออปชันแน่นๆเลย เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะคะ ปอจะพามาดูว่าเจ้าคันนี้มีออปชันอะไรที่พิเศษกันบ้าง แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้เลยค่ะ เราจัดโปรมีชุดแต่งนะคะ จากทาง Mitsubishi Motor ให้มูลค่าถึง สี่หมื่น บาทกันไปเลยนะคะ แล้วก็ยังมีจัดโปรโมชั่นส่งฟรีให้ทั่วประเทศไทยกันเลยค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถทักหาปอได้เลย เดี๋ยวถ้ายังไงวันนี้ปอขอตัวลาไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ